สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ MONMAI FLYING เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาบินที่เดิมนี่ อาทิตย์กำลังจะนั่นละกำลังจะตกละ เหมือนเดิมนะครับ เรามาบินกันที่เดิม นี่ น้องใหม่พร้อมมากเลยพี่ม่อน วันนี้ไม่มีใครมานะครับบินคนเดียว บินกัน2ตัวพอ พี่ม่อนจะบินหรือเปล่าช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับนกก็ไม่ค่อยบินนะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยลองกันเลย พี่ม่อนไป ม่อน ม่อน อ้าว แล้วไงเนี่ยม่อนไป อ่ะเต็มตัวนะ เดี๋ยวใหม่ตามละ1 2ไป นี่ทั้งคู่ไปแล้ว นอนบินตามน้องไม่ค่อยทันอ่ะ มอนพาน้องกลับละ มอนมาละ นี่ มาอยู่นี่ มอนมาแล้วไม่มาแล้วนี่ทั้งคู่สุดยอดจริงๆเลยนะ เก่งมากๆที่เรามาบินนะก็จะมีนกที่เป็นนกธรรมชาตินะเยอะแยะเลยมีนกนางแอ่นแล้วก็นกอะไรไม่รู้นะครับ บินกันเต็มเลยบรรยากาศดีๆนะตอนเย็น อาทิตย์ใกล้ตกอ่ะดู นี่สวยงามนะ พาทั้งคู่มาบินไม่ได้บินหลายวันแล้วอ่ะ หยุดไปหลายวันเพราะอากาศมันเย็นแล้วก็มันเหมือนฝนจะตกด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบแล้วกันพี่ม่อนกับน้องใหม่ไปบินดูมามันไป ขึ้นนี่ม่อนขึ้นมือ ไปไป มาดีกว่า ม่อนไป พี่ม่อนนี่ถ้าไม่พาบินก็ไม่ค่อยขึ้นนะ จะได้บินไหมเนี่ย ทั้งคู่ว่าไงไปไป ขึ้นนี่ 1 2ไป ม่อนมาแล้วอ่ะ มาละว่ามีใครจะตามมาไหม ไม่แน่เลย มาเร็ว นี่ ใหม่มาก่อนเลยม่อนไม่สนใจเลยนะ ทั้งคู่เตรียมตัวนะไป ใหม่บินไม่รอพี่ม่อนเลย ม่อนกลับละ มาละ โอเค รอบท้ายพอละ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะบินกันแค่นี้พอละนิดหน่อยก็พอแล้วเนาะ รอบสองรอบเพราะว่านี้อากาศเย็นนะพอเริ่มเย็นมากๆนกก็จะเริ่มไม่ค่อยบินนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้า พอพี่ม่อนก็ดูนะครับ อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย น้องใหม่อะก็เริ่มจะไม่ค่อยบินละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอาทิตย์ตกพอดีสวัสดีครับ